สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วลงมาหน้ามาเบิ่งเขาพี่น้องอ่อนซ่อนหลายพุ่นน่ะ ข้าวเจ้าข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งไกลๆซอยกันแน่พุ่นน่ะ งามงามงามหน้าดำทุ่งนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหมากตรงคัก สุดลูกหูลูกตา มึงดู ข้าวเจ้าอ้อยต้อยพี่น้อง ฟังทั้งนี้ หน้าดำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งทั้งนึงเนาะ หน้าพายบัดนี้เบิ่งสภาพซอยกันพี่น้อง ไปบัดนี้มาทั้งพี่บัดนี้มาทั้งพี่ พี่แล้วพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งนี่ นี่บัดนี้ มันโหนเป็นยังไง แต่ว่าอ่อนซ่อนมากอ่อนซ่อนห่วงหลายพี่น้อง ทงนี่พี่น้อง หมากมันเบิ่งโดดมันล่มแล้ว แต่ว่าสิเอารถเกี่ยว คือสิบ่เป็นหยังดอกที่ เฮ็ดจังได๋ก็ล่มคือเก่าพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีใดก็ล่ม หมดทง พี่น้อง อ่อนซ่อนปลาเขาเด้อพี่น้องเอ้ย งามหลาย จัดทัวร์มาเที่ยวป่าเขาซะบ่พี่น้อง
เร็วเร็วมันแดดร้อน
ให้นี่ข้อยก็ว่ามันสิบ่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยหญ้าคักหญ้าแน่ หญ้าหลายคักบัดนี้เอาเกี่ยวมาเกี่ยว เอาเกี่ยวมาเกี่ยวหญ้านี้ดูพี่น้อง หน้าวานมันมีวิธีเฮ็ดเนาะ เขาทาอยู่เด้ล่ะ
ไปคือเลี้ยงก้อนหมูเนาะข้าวเหนียวเนาะ
ล่มๆจังซี่บัดนี้ค่าเกี่ยวพี่น้องเอ้ยก็สิแพงกว่าเพิ่นเด้บัดนี้ พี่เจ้าว่าเขาล่ม แพง ไร่ละพันพุ่นแหล้ว ปีนี้คาดว่าจะได้หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าค่าเก็บเกี่ยวบ่รู้ว่าสิได้บ่ ลงไว้อยู่เด้พี่น้อง รัฐบาลเพิ่นสิจ่ายบ่ปีนี้ ยังไม่รู้เหมือนกัน อาจจะได้เนาะ ใกล้แล้วเขาก็เมิดกินแล้วพี่น้อง เขาก็แพงเด้ปีนี้ เขาหมดพอดีเขาแพงคนกับใครหนีออกจากเราเนาะ คือฮอดเถียงนาแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง นาก็สิได้มาทำความสะอาด ก่อนจะลงเกี่ยวข้าว เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง ปีก็ขาดหมดแล้ว คิดฮอดเถียงนาซุ่มเข้าท่งแล้วบัดนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ท่งซุ่มเข้ากัน พ้อหน้าพ้อตากันยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเฮา
น้ำคือบ่ไหล
ได้บั้งข้าวหลามพี่น้อง ไปเบิ่งนาเฒ่าพ่อพร้อมได้บั้งข้าวหลามมาพี่น้อง บั้งข้าวหลาม เฮ็ดข้าวหลาม